กราบสวีดัสสวัสดี คุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะฮะ ก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง Sakura นะฮะ ก็วันนี้เราก็จะมาลงแรงนะฮะ อี พี ที่หนึ่งนะฮะ ก็เราไม่พูดอะไรมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะฮะ ก็ไปกันเลย ไป โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็มาสุ่มหาผู้คนไม่ใช่ดิ ผู้เล่นนั่นแหละฮะ มาแล้วจะเจอหรือเปล่าฮะ อย่างนี้ ก็แรงเจ็ดร้อยเก้าสิบหกนะฮะแรงไม่เยอะก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็เจอบาร์เซโลนาฮะ แรงแปดร้อย แรงเยอะกว่าผมอีกนะฮะ ก็ไม่รู้จะตึงขนาดไหนนะฮะ ขอชาพี่ลองโซ่ลงมาแทน พอปกบาแล้วกัน พอไม่ฟิต เอาปีกี้ลงมา ฟิตนะฮะ และทำไมไม่ฟิตอีกอะ ทาสเตเกนเนี่ย โอ้เนาะ เป็นไรฮะ มีแบ็คขวาคนเดียวที่ไม่ฟิต ก็ผมมีคนเดียวแหละฮะแบ็คขวา โอ้โรเบโตคาร์ลอส แล้วก็มี เฮ้ย บาซ่าแบบแบ็คเนี่ยครับ เออ คาร์ลอสนะ โอ้ แบ็ค เออ ตำนาน เฮ้ย บาซ่า ตำนานอะไรล่ะ เออ แต่คาร์ลอสนี่ก็เก่ง ผมอยากได้อยู่ แต่ไม่มี มีเนย์มาร์ มีลูกู มีเมสซี่นะฮะ กองหน้าของเขา แล้วก็มีมาเน่ มีเลวาน แล้วก็มีเมสซี่นะฮะ ก็ใครจะชนะก็เราไปดูกันในเกมกันเลยนะฮะ ก็นะฮะ ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานนะฮะ มีใครลืมผมไหมหรือว่าไม่มีใครคิดถึงผมเลยนะฮะ เพราะว่า ผมไม่มีใครคิดถึงหรอกครับ นะฮะ ก็เรามามาสู่เกมกันเลย เอ่อ อาร์เซนอลเจอบาร์ซ่านะฮะ เลวาน มาที่ปีเก้ ทำไมมันกระตุกกระตุกยังไงวะ จอนี่เอาบ้า โอ้ กระตุกอีกแล้วเหรอ ไม่ชอบเลยกระตุกอย่างนี้เนี่ย กระตุกอย่างนี้แต่ก็ยิงได้นะฮะ โอ้โห เลวานดอฟสกี้ฮะ เป็นไงฮะ เลวานดอฟสกี้ของผม โหดปะล่ะ เบอร์สองเอง โทษที นะฮะ ดู อ้าว เขาไม่ดูเลย เขาหัวร้อนมั้ง ไม่รู้สิ เอ่อ เกมมันก็มีแพ้มีชนะทุกคนนะ ก็ต้องยอมรับความชนะความพ่ายแพ้นะฮะ นี่ไงล่ะ เฮ้ย เขาไม่ไม่มี เฮ้ยเจ้า เออ นั่นไงล่ะ ปีเก้ มาที่ใครวะ เนย์มาร์ สเตอร์ลิงเหรอ สเตอร์ลิงยืนหน้าเหรอ ว้าว มานี่วิ่งกลับมาทำไม ดีนะยังได้บอล แทงมาให้เลวาน โอ้โห เกือบหลุด แต่จังหวะนี้ จังหวะนี้ สเตอร์เดนวิ่งกลับมานี่ เออ พูดอะไรของผมเนี่ย จังหวะนี้เตะออกไปฮะ ทุ่มมาฮะ ทุ่มไปให้ใครแล้วนั่นนะ โอ้เนาะ มงมันได้แต่ยังได้บอลอยู่ ปั๊บ ปั๊บ เอ้ยลบลบมานี่โคตรผิว ผิวมาก แทงไม่ให้ใครมันนั่นน่ะ คาร์ลอสมาที่เตียโก้ เตียโก้มาที่เนย์มาร์ไม่ถึงฮะโรนัลดินโญ่ยังได้บอล ฮุบปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ ปั๊บปั๊บอะไรล่ะ ฮุซา ซานี่ฮะจังหวะนี้หลุดหลุดซานี่ซานี่ยิงปันโค้งโค้งโค้งเข้าโกไปแล้วฮะโอ้โหเป็นไงฮะยิงเข้าโกไปแล้วโอ้ไม่ใช่ทีมกูโอ้ว้าวดีใจไปทำไม ก็โดนยิงอีกแล้วฮะอืม ทำไมมันเป็นทฤษฎีอย่างนี้เลยโดนยิงแล้วต้องโดนตามเอ่อยิงทันแบบตามตีเสมอใครแตกแบบรวดเร็ววะ ทีนี้เมสซี่ฮะได้บอล ปั่นคุกโค้งโค้งโค้งโอ้ยานโอบักยัง โอลูวาคานอะไรล่ะโนบักมาแต่ไหนนะ ยังเซฟไว้ได้มาที่เตียโก้ ใครวะ แหลกแหลกซานี่ซานี่ยายาอย่าเลยยานีมา นีมามาที่สเตอร์ลิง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  โอ้โหโดนยิงไปแล้วอ้าวยิงวิ่งทนโซนเสาแล้วบัดนี้ อะไรวะโดนยิงเลยกูยึดแม่ มาที่แบ็คแฮมเหมือนเดิม มาที่โรนัลดินโญ่ เนย์มาร์ โรนัลดินโญ่ ปั๊บปั๊บ ไม่มีใครเข้ายิงเลยโอ้โห ไม่เข้าได้ไง เออ มันไม่เข้าแหละครับ มาที่อะไรวะไม่รู้จัก ไม่รู้จักสิไม่ใช่รู้จักดิอ่านชื่อบ่ออกนะฮะ เออมาที่อ้าวจ่ายพลาดฮะมาที่แบ็คแฮมเอ้าแล้วก็แบ็คแฮมเราก็จ่ายพลาดอีก มาที่ซานี่ นี่ดิ ปีเก้ มาที่ เอ่อ เอ่ออะไรนะ จอห์นนี่ออบ้าเฮ้ยจังหวะนี้มานี่เบียร์ได้เฟกช็อตหนึ่งที่ โยนเข้ามาที่เลวานกระโดดโคกโอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงหรือเลวานไม่วิ่งนั่นแหละ เนมามาที่เดอะบอย เฮ้ยเขาจะสวนกลับฮะจังหวะนี้ โอ้โหโยนให้ที่ซานี่ ผมไม่เก่งนะอย่าจุดนี่เสียดไปเลยอ้าวเสียดไปเป็นดีนะฮะจังหวะนี้ อ้าวจะโยนให้เอ่อมานี่โยนไปให้ใครแล้วนั่นนะ มาที่ลูกคานฮะ คาร์ลอสมาที่เดอะบอยจังหวะนี้มานี่ได้บอล ส่งมาที่แบ็คแฮมคืนมาที่มานี่ มาที่เลวาน เฮ้ยค้างอะไรวะ อ้าวฟาวเฮ้ยได้ฟรีคิกระยะนี้ ก็ไม่รู้ว่าเราจะยิงเข้าหรือเปล่าฮะเพราะเรากัก อืม ก็ถ้าผมยิงไม่เข้าก็อย่าด่าผมเลยนะฮะ แบ็คแฮมอยู่ที่บอลฮะ อ่ะเออเฮ้ยไม่รู้ดิ เสี่ยงดู โอ้โห มึงยิงมึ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 ง มึงนะมึงรู้ว่าคาน มึงก็เดี่ยวเกิน เห็นไหมครับส่งประตูต่อหนึ่ง โอ้ ก็ เรามาดูกัน ทำไม สเตอร์ลิงทีมขอเข้ามายืนหน้า เกินไปเป้าวะ ก็นะ เขาเก่งนะ ไม่ใช่กับอะไรหรอก เขาเก่งนะ ก็เราจะเปลี่ยนอะไรดี ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ไปกันต่อ ก็ยังไม่กดนะฮะ เราก็รอไปนะฮะ โอ้ พูดอะไร ผมเป็นคนที่ชอบแบบพูดเร็วๆนะ ไม่รู้เป็นไร จะแบบเลิกพูดเร็วๆแบบ แบบให้ทุกคนเข้าใจมันก็อะไรของกูวะ เอาซานี่ลงมา เอาใครลงมาวะเนี่ย อ่านบ่ออกขอโทษขออภัย โยนมาที่ซาดิโอมาเน่ฮะ วิ่งมาจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บ แต่มันได้ โอ้ จะส่งเนาะ มาที่สเตอร์ลิง มาที่เนมา เนมาจังหวะนี้ไม่ผ่านซาดิโอลามอส ชาบีลองโซ เตะมาที่เมสซี่ มาที่เลวาน เอ้า คาร์ลอส มาที่เกียโก้ ตัวนี้โรนัลดินโญ่ได้บอล แทงมาที่เลวานดอสกี้ ดอสกี้ โอ้ โดนกระแทกจากปิเก้ เอา เอาจะเลี้ยงเข้าโกตัวเองเป้านั่นน่ะ โอ้ แหลกแหลก โอ้ แหลกแหลกแหลก แหลกเกินไปเป้าวะ นี่ไงล่ะจะทำชิ่งเหรอ โอ้โห แหลก ทุกคนครับผมแหลก โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ถ้ามันแหลกนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ แต่จังหวะนี้แหลกก็แตะวันดามายิง ยิงจริงจุกโจ อ้าว แล้วยิงได้ลื่นนะฮะ ยิงได้ลื่นนะฮะ โคตรดีเลย พอยิงได้นี่โคตรลื่น แต่พอเล่นนี่โคตรแหลก มันเป็นอะไรครับทุกคน หรือโทรศัพท์ผมไม่ดี มั้งนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ไม่เป็นไรฮะ ยังได้สองตัวต่อสอง มาที่ เอ่อ ใครวะ เดอะบอล ตรงนี้ปีเก้ตัดบอลได้ มาที่โรนัลดินโญ่ เตะมาที่เลวานดอสกี้ โอ้โห ไม่ถึงฮะ สเดนเดต มาที่เจ้านี้สเตอร์ลิง จะทำชิ่งเหรอ ไม่มีวัน มั้ง เจ้านี้ เออ โดนเตะสวนไปไงล่ะมึง เจ้านี้มาที่สเตอร์ลิง นี่ไงล่ะ เซริโอรามอสตัดบอลได้ เล่นใกล้ๆดิ โอ้ จ่ายบอลยังไงของมึงวะ รามอส เนย์มาร์อย่ายิงไกล ขอโทษ ผมขอโทษครับอย่าเพิ่งยิงผมเลย เดอะบอย อาจจะวันนี้โรนัลโดแต่โอ้โรนัลโดอะไรล่ะ โอ้ โรนัลดินโญ่แต่ว่าได้อาจ้อโจ พูดแรงกูวะ วิ่งสิวิ่ง เอาเฮ้ยไม่วิ่งเนาะ โอ้ เจาะเจาะ เมสซี่มาที่ชบายชาทุย ชาบี้ลองโซ่ พูดที่อะไรของกูวะ อะไรวะใจ โอ้ เอ้าเฮ้ยสเตอร์ลิง ลามอสทำอะไรนี่ เอาไปจะเล่นสั้นทำไมล่ะ เอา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 ทีมทีม จะวิ่งลงมาทำไม โอ้โอ้ เฮ้ยมึงไม่ต้องวิ่งขึ้นมาดิ โอ้เห็นแบ็ควิ่งนะ ทีมกู เอาเอาไปดิวิ่งดิ แตะดิ โอ้ แบ็คแฮมเอาบอลดิ แหลกเลย ไปเลยเพื่อนเลวานดอสกี้ ยิง อ่ะอ่ะโจะโจะรู้ว่าคานคานคานเต็มเต็มเลยคานไม่ใช่คานนะเสา อะไรวะ เออจังหวะนี้ จังหวะสุดท้าย อ้าวโอ้หมดเวลานะฮะจังหวะนี้เสมอกันนี่ไงล่ะเสียดไปก่อนเลย อืม อ่าจังหวะนี้มันยังไม่หมดเวลาเลยฮะ เฮ้ยยังไม่หมดเวลาเฮ้ยอย่าเสียดแม่งเฮ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้ยังเสมอ สองประตูต่อสองนะฮะก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย